ยามเช้าที่สดชื่นแจ่มใสมีพลังมาออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆเนาะ ดีมากดีมาก วันนี้มีเพื่อนค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆเนาะ วันนี้อากาศดีๆค่ะ มาที่สนามวันนี้ก็มาเจอ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆนะคะ ที่เคยมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกันนะคะ วันนี้เขาก็เลยมาออกกำลังกายกัน ชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะ เนาะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ อากาศยามเช้า ก็สดชื่นแจ่มใสเนาะวันนี้ Tasanee ชวนมาวิ่งกันชวนมาเดินกันนะคะ ตามมาค่ะ มาออกกำลังกายกันเนี่ยหนู มาหนูถ่ายวิดีโอ
อ๋อเหรอ
โอ้ยวันนี้สาวๆสนามเปิดแล้วพากันมาออกกำลังกายกันนะเนี่ย
รีแลกซ์นี่ล่ะ
ออกกำลังกายกันเพื่อนๆเช้านี้ Tasanee ชวนออกกำลังกายเด้อ คนนี้ ฟิตร่างกายนะคะ ออกกำลังกายก็เว้นระยะห่างนะคะ นี่เห็นไหมสาวๆเขา หุ่นดี
สาวๆกำลังวิ่งสาวอายุยังน้อยนะนี่นะ
คนนี้หุ่นดีมาก
สาวอายุยังน้อยสาวอายุยังน้อย
แดดมันสอง
ปีที่เท่าไหร่ล่ะสุ
นี่ ท่านออกกำลังกายกันนะคะขอบคุณกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ